สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันจันทร์ 29 กันยา 2568 เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่งวดสุดท้ายเด้ของเดือนกันยานี่ มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์กันก่อนพี่น้อง กันลืม ผลมื้อวันศุกร์เลขมันออกกัน 958 เลขล่าง 69 ผลมื้อวันศุกร์ของอาจารย์ไก่นั่นพี่น้อง หลุดบ่เข้าพี่น้อง หลุดบ่มีจักโตเด้อพี่น้องเด้อ หลุดก็บอกว่าหลุด แต่สิมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำ มาเบิ่งของมื้อวันพุธพี่น้อง มื้อวันพุธน่ะเลขวิ่งเพิ่นก็เข้า 5 จับคู่ก็เข้า 5115 แม่นบ่ แม่นบ่ บัดนี้มื้อวันศุกร์ที่ 26 บัดบ่เข้า บัดนี้หลุดไปหมดเลย 1 กับ 4 บ่มีจักโต เพราะว่าเลขมันออก 58 กับ 69 นะ บ่มีจักโตพี่น้อง บ่มี 8 บ่มี 9 เลย บ่เข้าพี่น้อง หลุด ของอาจารย์ไก่ ไม่มีสักตัว มันไม่เข้า มันหลุด 9 ตัวน้อยลง ตัวน้อยลง สวยลงเพราะปานหางแล่นแท้นี่ วิ่งบนล่าง วิ่ง 2 กับ 3 <coughs> มักนำเพิ่นบ่พี่น้อง 2 กับ 3 เพิ่นเน้น 2 21 24 25 26 29 31 35 36 38 ส่วนเลขสามตัว 826 938 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 26 38 อยู่คนละมุมเลย เพิ่นเน้นทั้งติด 2 ติด 3 นะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้ทั้งติด 2 ติด 3 แล้วพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาของอาจารย์ไก่พี่น้อง มื้อแลงนี่ล่ะ 2 ทุ่มครึ่ง เพิ่นให้วิ่ง 2 กับ 3 เพิ่นเน้น 2 นี่ 21 24 25 26 29 31 35 36 38 เพิ่นก็เน้นให้ 26 แล้วก็ 38 ส่วนเลขสามตัวนี่แม่น 826 แล้ว 938 ถ้าพี่น้องมัก 93 39 ก็ตัดเอาซอยเอาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่า 28 82 เนี่ย เพราะว่าเพิ่นข้ามนะพี่น้อง 36 ก็มี 38 ก็มี แต่บ่มี 39 แล้วก็ 37 จังซี้นะ ถ้าพี่น้องมักก็คือรูดเอาโลดเนาะ ตามที่เพิ่นให้มานะ เอาแคปหน้าจอครับผม ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม เอาโชคหมานกันมื้อแลงนี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม